วันนี้กินข้าวกับอะไร
Assalamualaikum
กินข้าวกับอัน ข้าวผัดปูนิดนึงแล้วก็อ่า ผัด ผัดแหนงคะน้าแหนงกะหล่ำหรือแหนงคะน้าเนาะ
ปูมากรอบพี่เวละ
น้ำมันหอย แล้วก็ผัดหอยนางรม
ปูมากรอบพี่เวละ
เอ้ยไม่ใช่ผัดหอยนางรม
ไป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 ฉี่ก่อนไปฉี่
ผัดน้ำมันหอยอ่ะเห็ดนางรมผัดน้ำมันหอยอะค่ะ แฟนพี่แกล้งน้องบุญมาเหรอ ไม่ใช่แฟนพี่ค่ะพี่เอเวไม่ใช่แฟนพี่นะคะน้องดีม พี่เอเวเขาคือคนที่ทำงานกับพี่แอนอยู่ด้วยกัน เขาคือเพื่อนร่วมงานค่ะเขาไม่ใช่แฟนค่ะ ลูก อ๋อไม่ใช่ลูกค่ะน้องคนทำงานด้วยกันนั่นแหละเขาเป็นคน สัญชาติเมียนมา พี่เป็นคนลาว ลาวกับพม่ามาอยู่ด้วยกัน ทะเลาะกันทั้งวันนะคุยกัน คุยกันนิดนึงไม่ได้อะ ทะเลาะกันแหละ ใช่ค่ะอยู่ด้วยกันทำงานอยู่ที่เดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ก็นอนห้องใครห้องมันค่ะมีหลายห้องให้นอนอยู่ วันนี้เสียฟิล์มไม่มานะเสียฟิล์ม พอมาช้าแล้วเราลงก็บอกว่าทำไมรีบลงวะลงลงไวแท้ เรารอมาเป็นชั่วโมงแหละ รอจนง่วงแล้วค่ะ จ้าเอ มิกกี้เสร็จแล้วเหรอ
อืม
มามิกกี้มาหาพี่ดีมหน่อยเร็ว นี่ สวัสดีครับ ผมชื่อมิกกี้ครับผม อันนี้กระต่ายมิกกี้ น้องมิกกี้ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับทุกคนมาสบายดี มิกกี้เด้อ มิกกี้ชุดหล่อ อันนี้ก็เป็นตัวผู้ค่ะ น้องกระต่าย เนี่ยน้องมีเท้า อันนี้มีนิ้วข้างนี้ อีกข้างไม่มีนิ้วเลย น้องพิการ เนี่ยตรงไข่เนี่ย ไข่ เดี๋ยวโชว์จูดิ โชว์จิ๋ว ไข่เป็นแผล <laughs> วิเขินเขินเขินวิเขินเขินเขินวิเขินเขินเขิน วิเขินเขินเขิน ดีขึ้นไหม
นี่คืออันนี้มันตกเก็ด ดีขึ้น
แต่หนูว่ามันนั่นนะตรงเนี้ย
เออถึงแผลใหญ่สอง
อันนี้ขาวๆนี่คืออะไร หนองเหรอ
สะเก็ดอืม
โอ้ หยอดตาแล้ว
อืม
อ่า สวัสดีครับ อย่าสั่น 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 ดูจมูกเขาสิคะ ยุกยิก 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 มือน้อยๆเนี่ย น่ารัก น่ารัก นี่ ไอ้มือน้อยๆนี่ชอบกินขนม ยังเหลือหนึ่งคนผู้ใดเนาะ ผู้ใดสิมาเบิ่งมิกกี้เนาะ